พี่น้องล้างปลาข่อนครับ โอ้ยมีแต่ปลาเข็งงามอ่อยต่อยตะสะอ่อน เอ้ย ยกบ่ขึ้นนะครับสวิงเบิ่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 งก้นสวิงบุนะ เศร้าออกน้ำเนี่ย
ข้าวเนี่ย
เศร้าขี้เหงื่อออกน้ำ
ได้ไหมครับ
ตักออกน้ำที่ตักใส่คุ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยืนได้อยู่บ่โทรศัพท์อยู่ไส
พี่เวียงอ่ะพี่
ตักเอาแต่ตัวปลาน่ะออกน้ำมันหลายหลายมัน เบิ่งพี่น้องก่อน
เอาไปเทไปเทไปเท
ตักเอาถึงๆก่อนบ่ตักเอาก่อน ตักมาโหลดทำตักมาโหลดมีกระสร้างมันแต่ว่าบู๊พี่น้องเบิ่ง อุ้ย โพดแล้วโพดแล้วตัวใหญ่ไหม ค้างไว้เลยนี่ เอามือค้างไว้เลยนี่ โอ้โหลุดลงน้องสาก็มี เลือก เดี๋ยวบอกถึงว่ารอบหน้าจะเก็บเอาเด้อปลากระดีกับกระเดิดนะ เอาแต่ปลาเข็งเฮ้ยพี่น้องเบิ่งดิ
ต่างอยู่บ่
โพดโพมักโม่มักแตง
ล้างล้างล้าง
โอ้ยังลมอยู่
ล่างล่างล่างมีแต่ขี้ดิน เฮ้ย คักขนาดคักขนาดอุ้ย
ว้าย
ลีลี่ สวัสดีครับอยู่กับผมนายตั้งใจพาเลาะพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศครับ อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าคือเก่าครับพี่น้องมาเกี่ยวเขาครับผม นี่หน้าแปลงนี่ครับหน้าเขาเจ้าครับพี่น้องครับ ทีมงานกำลังเห็ดหยังครับพี่น้องเบิ้ง เก็บปลาข่อนครับพี่น้องครับ เบิ้งเบิ้ง
น้ำไปได้เลยเออ
โอ้ยนั่นนะครับทุกเดินกันแยงหนึ่งยกขึ้นเลยมึงดู ยกขึ้นในเบิ้งเบิ้งเนี่ย เบิ้งครับ มีแตะปลานะครับนี่ นั่นก็ถังสีเนี่ยอยู่ในถังสีนี่พี่น้อง กูนะ <laughs> เครื่องถังนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วไปล้าง ล้างแล้วเฮ็ดปลาแดกพี่น้องครับ สุดสายนี่ไหม ไปน้ำคลองเลยครับเบิ้ง ไปน้ำคลองรถไถไหมครับห้อยรถไถนี่เบิ้งนี่นี่แม่นเบิดครับพี่น้องนี่นี่ปลานี่เบิ้งครับ ปลาสลิดปลาเข็งครับพี่น้องครับ ทีมงานกำลังเก็บปุ่นสาดขี้ต้มใส่โอ้ยเสือขาวๆกลายเป็นสีดำเบิดเสือ
เอาเสือที่ขาว
ได้หอบเอาได้พี่น้องเบิ่งบ่แม่นหอบขี้ต้มเด้นะครับ หอบปลาครับพี่น้องครับเบิ่ง
มันตีจะเลย
ว่าสิอยากเศร้าเก็บแล้วว่าซั่นเก็บผู้เดียวนี่อ้ายว่าเก็บบ่เบิด
บ่เบิด
ไห้หย่อนนะจ๊ะ
เบิ่งที่แล้วบ่
เบ้หน่วยหน่วยอะไรจ๊ะ โอ้มีถูกด้วย
ระวัง โพดโพครับ ปลาคอตัวใหญ่ๆมันมีบ่เฮ้ย
ครับ
น้องเมื่อคืนนี่นะโอ้ย น้องเมื่อคืนนี่ก็พ่อมึงในวันไปแล้วบ่ ปลาคอใหญ่บ่นี่โถ่ บ่แม่นเนาะใหม่ โอ้ยตักเอาหอยขี้ต้มหม้อน่ะ ปลาคอหน่อยเอาไปอูบ่
ได้บ่คอหน่อยนะอยู่นี่นะ
อูปลาคอหน่อยแต่ว่ามันยังแง่เลยเฮ้ย ฮะ
ตัวใหญ่ตากแห้งเลย
ฮะ
ตัวใหญ่แฟนตัวตากแห้งเลย
เจว่าสิเฮ็ดยังขี้คร้านเฮ็ดเนาะ
ลายแห้ง
คัดเอาตัวใหญ่ๆมันน่ะมาใส่มาแผ่สันหลังสันหลัง มันบ่มีเวลาพอสิได้เฮ็ดนี่แหละ
นี่แหละพ่อเฒ่า
อู้เอาในห้ำแม่มันใหญ่ๆน่ะหูข้างทางน่ะเห็นบ่
เนี่ย
เออ
นี่แหละพ่อเฒ่าไปเอาอยู่เขื่อนมานะ แม่เฒ่าเฮ็ดอยู่ฮอดเที่ยงคืนเลย
มหกรรมปลาขอนพี่น้องเอ้ยแต่สะออนครับ ย้อนว่าความสะออนนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่เอาก็คือเพิ่นปาให้มันเน่าถิ่มเลยเด้ครับนี่เพราะว่า ไอ้เพิ่นมันหลายอีหลีไหมครับพี่น้อง ถามเจ้าของนาแล้วเพิ่นว่าเอาโลดเอาโลดเพิ่นว่า มันสิเหม็นเน่าว่าซั่น ปาไว้มันก็เน่าถิ่มเพราะว่าไปเห็นหลายธงนะครับ ปาถิ่มไว้เน่าถิ่มเลย ทีมงานจะเอาเมื่ออ้วนเกลืออ้ายเราบอกว่าในกระสอบเกลือเมกนะ
ก็ต้องตำ
ซื้อเอาเกลือถุงนั่นแหละง่ายดี ถุงจักบาทตัวซื้อมา
เจ้าบ่
เออซื้อเอาถุงกับปะไอ้เกลือกับปะ
ทุ่งหนึ่งบ่พอ
สองถุงหมดแล้ว
เปิดชายทุ่งหนึ่ง
เขามักเข้มๆไว้จังค่อยมาตำใส่ห้ำ เพื่อสิได้เมื่อ
ลงในข้างหน้าดิไว้
ก็บ่ลงเนาะ
เยียเสียนยอดแรงเลย จะไว้อยู่บ่พี่เช่าคนมึงเจอกูโหลดมาแรงบ่ไว้กูอยากนอนไปเชียดมึง
เซยนั่งเซยอยู่เนาะ โอ้ยบัก
เฮ้ยได้
โอ้ยพี่น้องเบิ้งนี่ หลุมนี่ครับ นี่ปลาดุก
มึงจะวางตู้
เอา
มึงจะวางตู้จับไปตีมา
ปลาดุกปลาคอ
เช้าโทรมาเมื่ออยู่เจ็ดมึง
โอ้ยปลาคอไปตาเอาไปปล่อยเลย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทีมงาน แข็งแกร่ง
บ่ไหนเนาะเราผู้สาว